นะครับ อันนี้ลูกค้าส่งเครื่องมาขายนะครับ ส่งมา เมื่อวานนะครับ ถึงวันนี้เลยนะครับ เอ่อผมไม่แน่ใจว่าส่งมาจากไหนนะครับ ลืมแล้วครับ ครับ ส่งเคอรี่นะครับ ท่านไหนอยากขายก็สามารถเช็ครีวิวก่อนได้เลยนะครับ หน้าเพจนะครับ อ่ารับซื้อทุกจังหวัดนะครับ สามารถส่งมาได้เลยนะครับ นี่เพิ่งถึงนะครับ ผมก็จะแกะเครื่องเช็คเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าลูกค้าจะไม่ได้ตังค์นะครับ เช็ครีวิวก่อนได้เลยนะครับ ก่อนที่จะทักมาจะได้ไม่เสียเวลาครับ บางท่านคุยแล้วแต่ว่าไม่กล้าส่งมามันเสียเวลาครับ มาดูเครื่องกันเลยนะครับ ถ้าใครอยู่เขตกรุงเทพนนทบุรีก็ ถ้าไม่ไกลก็ไปรับถึงที่นะครับ แต่ถ้าไกลก็ ลูกค้าก็ต้องส่งเครื่องมาขายนะครับ ถ้าไม่งั้นก็เรียกแก๊ปไลน์แมนได้นะครับ ถ้าไม่สะดวกมานะครับ ครับ vivo นะครับ โอเคครับ